ฉันอาจจะไม่สวยแต่ว่าจิตใจฉันสวยเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
นางงามโจ๊กโจ๊ก เชิญหมายเลขสอง นางสาวเปีย หนังสือนี่หรือคนส่งเข้าประกวด คุณคิดว่าบนโลกใบนี้สิ่งไหนสำคัญมากที่สุดสำหรับคุณ
สิ่งไหนที่สำคัญเหรอคะ ผู้ชายสำคัญที่สุดค่ะ ว่าผู้ชายเป็นอาหารหลัก
หมดเวลาตอบคำถาม
ขอบคุณค่ะ
หมายเลขต่อไปหมายเลขสาม
แล้วต้องเดิน
นางสาวตอมแต่งหนังสืออาชญากรรมส่งเข้าประกวด คำถามมีอยู่ว่า ถ้าให้เลือกคนรักกับครอบครัวคุณจะเลือกสิ่ง แฟนเก่ากับแฟนใหม่คุณจะเลือกสิ่งใดมากคุณจะเลือกสิ่งใด มีเวลาตอบคำถาม
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ โอ๊ย ถ้าให้เลือกเลือกแฟนใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วก็ตัดใหม่
เดี๋ยวก่อนการที่การที่จะมีรักให้ดีที่สุด อย่าเอาคนรักเก่ามาเป็นคนรักใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
หมายเลขสี่ นางสาวต้อย
อายอ่ะ
หนังสือตามล่าอีหน้าหนอนส่งเข้าประกวด คุณคิดว่า
อย่าคิดนานสิคะกรรมการ
คุณคิดว่า
มึง
เอาเอางี้ดีกว่า ให้คุณตั้งคำถามสำหรับตัวเองหนึ่งคำถาม คุณจะเลือกตั้งคำถามอะไรเพราะสิ่งใด
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะจะตั้งคำถามว่า
สิบเก้าแปดเจ็ดหก
ทำไมถึงเกิดมาสวยอย่างนี้คะ แล้วก็คำตอบที่ดิฉันจะให้กับคำถามนะคะ ก็คือเพราะว่าพ่อแม่ดิฉันให้มาครบค่ะ
ต่อไปหมายเลขห้า นางสาวเบียร์ คิวรถสันป่าตองส่งเข้าประกวด คุณได้เลือกคำถามมาแล้วหนึ่งคำถามคำถามมีอยู่ว่า สิ่งใดบนโลกนี้ที่สำคัญมากในชีวิตของคุณ
รองเท้าส้นสูงค่ะ เพราะว่าดิฉันเกิดมาพ่อแม่ให้มาแค่นี้ค่ะ
และนี่คือผู้เข้าประกวดดาวทั้งห้าท่าน ในรอบของการตอบคำถาม
โอ้ยผ่านนะคะ
เพลงอ่ะ
อายอ่ะ
ครับ
Yeah.